สวัสดีค่ะ เอาคลิปนี้จะมาเล่าเรื่องแบบ รักทางไกล เจอผู้บ่าวออนไลน์เนาะว่า น้องคนนี้เพิ่นก็ เข้าเว็บเดทเนาะเพิ่นอยากได้ฝรั่งก็คือทุกคนเลยแหละแบบก็ต้องช่วยตัวเองดิ้นรนตัวเองก็คือแบบ on เว็บเดท on เว็บหาคู่เพิ่นก็ว่าเออไปเจอไปเจอไปเจออยู่ในแอปหาคู่ ที่นี่ก็ ผู้ชายก็เลยว่าเออฉันจะมาหาเธอก็คือโอเคก็มาหาก็บินมาหาที่นี่ อ่ะเห็นครั้งแรกก็แบบถูกใจถูกคอผู้ชายก็ก็เลยถามผู้หญิงก็ถามผู้ชายอยู่ว่า อ่า เธอมีเมียมีหยังบ่ผู้ชายก็บอกว่าบ่ฉันบ่มีเมียฉันเคยมีแฟนแล้วฉันก็เลิกกันประมาณซี้ล่ะจ้ะฉันเคยมีแฟนแต่ฉันก็เลิกกันอืม อ่ะก็บ่มีปัญหาก็มาเออ ถูกใจกันเนาะก็คบกันรู้จักกันบัดทีเนี้ยพอมานี่จ้ะ พอ ผู้ชายก็กลับไประหว่างที่กลับไปน่ะก็ติดต่อกันเดะติดต่อกันติดต่อกันอิหยังกันตลอดผู้ชายก็แบบว่า อ่าผู้ชายก็บ่ได้ให้เงินใช้เดะจ้ะแต่ว่าก็มีดูแลมั่งแบบว่าเป็นว่าวันเกิดเป็นวันวาเลนไทน์ผู้ชายก็ให้ คบกันมาสามปีเกือบสี่ปีผู้ชายก็มาหา ผู้ชายมาหาทั้งหมดน่ะระหว่างคบกันเกือบสามปีสี่จะสี่ปีผู้ชายมาหาอยู่ ผู้ชายมาหาอยู่หกครั้ง แล้วทีเนี้ย บัดทีนี้ เพิ่นก็แบบแล้วทีนี้ เพิ่นมาหาก็คือแบบมาหาก็แบบว่ามันมันมีหยังไหมจ้ะแบบว่าก็ดีต่อกันแล้วทีเนี้ย ทีนี้มื้อหนึ่งอะ ไอ้อั่น ปกติเนี่ยเพิ่นก็จะคุยกันเพิ่นก็จะคุยชุกคุยกันทาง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  Messenger ทางหยังซี้แหมจ้ะบัดนี้เพิ่นเลยเบิ่งอยู่ในเฟซแหมเพิ่นอยู่ในเฟซแบบว่า มันสิมีแบบว่า เราเราอั่น เราที่แบบว่าเราเราเบอร์อั่น เบอร์โทรศัพท์เรานี่แหมเราสินั่นลงไปเนาะมันสิมีแบบว่าเบอร์ที่คุณอะแบบ คนที่คุณอาจรู้จักที่ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าเป็นเบอร์จั่งซี้แบบว่ามีเปิดกันว่าซิงในหั้นแหมหมู่เจ้าคิดออกบ่มันสิมีเบอร์ว่าอยู่ในอยู่ในมือถือเราเราเปิดจั่งซี้จ้ะแต่เวลาเราสมัครอะ มันสิเป็นแบบว่าซิงซิงเบอร์หาผู้นี้จั่งซี้แหมถ้าเป็นเบอร์มันสิขึ้นมาอัตโนมัติแหมจ้ะขึ้นมาให้เออคนนี้เรารู้จักคนที่คุณอาจรู้จักเพิ่นก็สิ add อันนี้มาจั่งซี้แหมบัดทีนี้น้องมันก็เลยเปิดปกติน้องบ่เปิดเดะทีนี้ น้องมันก็เลยเปิดปุ่มนี้ น้องมันก็เลยเปิดปุ่มนี้บัดทีนี้ ก็ ทีนี้มีมื้อหนึ่งน้องมันก็นั่งเล่นเฟซไปนั่งเล่นเฟซไปมันก็เลยไถไถเฟซไปจ้ะมันเลยเด้งขึ้นว่า มันเลยเด้งขึ้นเห็นว่าเอ้าเห็นเห็นผู้บ่าวเจ้าของไหมเห็นผู้บ่าวเจ้าของว่าเอ้า ก็เลยว่าเอ้า เราก็ที่แบบโปรไฟล์นี่แบบว่าโปรไฟล์แบบตอนแรกอะน้องดีใจน้องดีใจแบบเออเห็นเพราะว่าแต่ว่าน้องน้องก็น้องเคยถามผู้ชายอยู่ว่ามีเฟซมีหยังบ่ผู้ชายก็บอกว่าฉันบ่เล่นฉันบ่เล่นโซเชียลเออน้องก็ แต่ว่าผู้ชายก็บอกว่าฉันเคยเล่นตั้งนานแล้วทีนี้ฉันบ่เล่นแล้วว่าซั้นน้องมันก็บ่ได้คิดหยังเนาะ มันก็เลยเห็นเด้งแบบว่ารูปผู้ชายขึ้นนั่นแหละรูปแฟนมันขึ้นน้องมันก็เลยเข้าไป เข้าไปไล่เบิ่งจ้ะ บังเอิญโชคก็เข้าข้างนางเพราะว่าเฟซนั้นบ่ได้ตั้งแบบว่าค่าส่วนตัวแหมจ้ะบ่ได้ตั้งแบบว่า private น้องเข้าไปเบิ่งนะ เข้าไปเบิ่งนางว่าพี่ใจหนูหล่นวูบเลย พึ่งพวกแบบผู้หญิงแบบแท็กมาโพสต์มาจ้ะแบบว่า เขาแบบผู้ชายแฟนของเจ้าของน่ะมีลูกมีเมียแล้วก็เป็นฝรั่งแหมจ้ะเป็นฝรั่งมีลูกมีเมียอยู่ฝรั่งแล้วน้องมันก็เลยงงว่าเอ้าอิหยังที่แบบว่าคบกันมาเกือบสี่ปีมันคืออะไรแหมที่แบบว่านางว่านางก็แบบสั่นแหมจ้ะสั่นสั่นแบบคือสิถามผู้ชายดีบ่ถามผู้ชายดีบ่บัดทีนี้ก็เลยเอ้าแล้วเพราะว่าที่มันพีคกว่านั้นคือผู้ชายกำลังจะมาหานางเดะผู้ชายนี่ว่าจองทุกอย่างแล้วจะมาหานี่กำลังสิมาหานางอีกมาหาน้องเขาอีกน้องก็เลยว่าเอ้าบัดน้องก็ปรึกปรึกน้องก็เลยมาปรึกษาแล้วว่าพี่หนูต้องถามต้องหยังบ่หรือสิหนูว่าเฉยๆไปเขามาก่อนจั่งถามเพราะว่าอ่าแฟนนางนี่ก็ plan มาหมดนี่แล้วก็ผู้ชายนี่เคยไปพ้อพ่อแม่ไปพ้อครอบครัวเดะน้องก็เลยว่าหนูจะถามตอนนี้หรือว่ารอเขามาไทยบัดทีนี้ข้อยก็เลยให้คำปรึกษาไปว่าน้องเอ๊ยถ้าอิหยังมันใช่มันก็คือใช่แหมแบบว่าอิหยังมันใช่ถ้ามันแม่นของเรามันก็แม่นรู้ตอนนี้หรือรู้ตอนไหนมันก็มีค่าส่ำกันเพราะว่าความจริงมันก็คือความจริงก็เลยว่าเจ้าของก็ทำใจรู้แบบโทรไปเขาแบบว่าคันเขามีลูกมีเมียอยู่เจ้าของก็ได้จบความสัมพันธ์ก็สิบ่ได้บ่ได้บ่ได้ยืดยาวบ่ได้อันนี้แหมจ้ะแบบว่าก็ให้เรารู้เลยว่าเขามีลูกมีเมียอยู่ก็สิบ่ได้ไปยุ่งกับเขานั่นแหละหรือหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดคิดว่าเราควรจะถามบ่หรือว่ารอให้ผู้ชายมาเพราะว่าแต่ว่าเวลาผู้ชายมาน่ะแล้วผู้ชายกลับอะพอผู้ชายกลับน่ะเขาก็จะให้เงินเดะเขาก็จะให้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 เงินจั่งซี้แหมจ้ะก็เลยว่าน้องมาถามน่ะข้อยก็เลยบอกว่าอย่าไปคิดว่าจะหวังเอาแต่เงินเขาลางเทื่อเราก็หลือโตนแบบผู้หญิงนำกันแหมผู้หญิงนำกันแบบให้รู้ตอนนี้ถ้ารู้ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่ก็พอซะบ่ต้องบ่ต้องไปต่อหรือว่าหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มานะคะฝากคอมเมนต์มาฝากกดแชร์กดไลก์กด Subscribe หน่อยนะจ้าถ้าแบบคือช่วงนี้มันบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดคลิปแหมเพราะว่าอันนี้มาก็มาบัดนี้อยู่นี่ล่ะมาก็ยากคือเห็นนี่จ้ะก็เลยบ่ได้อันนี้เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเอาฝากกด Subscribe กด